ทุกคนตั้งใจตั้งใจ และนี่คือภารกิจต่อไปค่ะ
Chimpanzini bananini, boneca ambalabu.
สบายมากเข้าใจแล้วก่อนอื่นฉันจะเริ่ม ต้องวาดโครงก่อนด้วยสีดำ อ่าฮะใช่แล้ว ทีนี้ก็มาเริ่มลงสีได้ ส่วนที่เหลือจะเป็นสีน้ำตาล ค่อยๆทาลงไปให้ทั่ว เรียบร้อยเอามาใส่จานได้ ใช่แล้วออกมาสวยมากงานของฉัน โอ้โห จริงด้วยไม่เลวเลย งั้นก็ถึงตาผมแล้ว เดี๋ยวผมจะสอนทุกคนสร้างผลงานฉันเอง มาเริ่มวาดจากหัวกัน และต่อไปก็มาวาดแขน และก็มีกล้วย ผลงานของผมเริ่มชัดเจนขึ้นมา เราจะเพิ่มสีกันสักหน่อย สีชมพู สีเหลือง เหลือแค่ต้องเพิ่มสีเขียวนิดหน่อย งั้นก็มาดูผลงานของผมกันเลย ว้าว อย่างเหมือนน่ะเจ๋งมากเลย
Chimpanzini bananini.
โอ้จริงด้วยมันเจ๋งมาก ย่าทำไม่ได้ คุณย่าเหลือแค่ย่าแล้วนี่คืองานของย่าฮะ
Boneca ambalabu.
งั้นก็ย่าจะเริ่มก่อน เริ่มจากสีดำ เด็กสมัยนี้กินอะไรแปลกๆกันจริงๆ วาดแป้งสีดำแบบนี้ และจากนั้นก็ใช้แป้งสีน้ำตาล โอ้ย่าคิดว่ามันง่ายยิ่งกว่าที่คิดซะอีกนะ หลานรักของย่าต้องชอบแน่ๆ ทีนี้ก็ค่อยๆ ตักขึ้นมาใส่จาน นี่ไง เสร็จแล้วจ้า เท่านี้ก็เสิร์ฟได้ โอ้โห สวยจังเลยอะทุกคนทำได้ดีมาก มาลองกันเถอะ ดีมากๆเลย แล้วต่อไปคืออะไร อ้ายเจ๋งจัง และน่าจะอร่อยด้วย ใช่ หนูคิดถูก อร่อยมากๆ ตัวนี้ตลกจังเลยอะมานี่มา ฉันจะกินแก อร่อยเหมือนกัน เฮ้ยเลือกยากจังอะ ตัดสินใจแล้ว ทุกคนชนะ โอ้ เจ๋งไปเลย เราเก่งมาก ว้าว มีของอร่อยมากมายเลยนะเนี่ย อ๋อ เอาล่ะ หนูอยากกินช็อกโกแลต ฮะ ได้เลย งั้นเอาช็อกโกแลตมา ใช่ และเราต้องการมันเยอะๆ มาละลายกันสักหน่อยให้มันเนียน โอ้ ใช่เลยแบบนี้แหละ คนๆๆสักหน่อย สมบูรณ์แบบ ใช่เลย และทีนี้เราจะเทช็อกโกแลตใส่ลงไปในถุงบีบ ทั้งเนียนและก็อร่อย ต่อไป มาวาดลวดลายกันเลย ค่อยๆบีบช็อกโกแลตออกมา ไม่ต้องรีบ เราต้องการความประณีต เป็นงานที่สนุกจริงๆ เท่านี้ก็เรียบร้อย เอาล่ะ ดีมากเลย คุณย่าช่วยหน่อยได้ไหม โอ้แน่นอนจ้า เอาไปเลย เท่านี้ก็เสร็จแล้วฮะ สุดยอดเลย นี่อะไรเนี่ย เร็วเข้า ทำสิครับคุณย่า โอ้ย่าจะทำยังไงดีล่ะ อย่าคิดว่าย่ารู้แล้วละ ก่อนอื่นนะย่าต้องการช็อกโกแลต แล้วก็ใส่ลงไปในรองเท้า มันจะออกมาสมบูรณ์แบบ อีกสักนิด เทลงไปที่ส้นด้วย และก็เกลี่ยไปมาให้ทั่วแม่พิมพ์ ส่วนที่เกินก็เทออกมาให้หมด และทีนี้เราจะมาแช่แข็งกัน และส้นสูงของเราก็พร้อมแล้วจ้า ทีนี้มาตกแต่งรองเท้าด้วยครีมกันเถอะ อยู่นี่ไง ค่อยๆบีบ โอ้ใช่เลย และก็อย่าลืมลูกกวาดด้วยนะ เราจะโรยลงไปที่ครีม ทำให้มันสีสันสดใส โอ้สวยจังเลย หวังว่าหลานของย่าจะชอบ และก็ลูกเชอรี่เสร็จแล้วจ้า เฮ้ยก็งั้นๆแหละคุณย่าดูทางนี้สิ ดูนะว่าฉันมีอะไร เรามาย้อมสีมงกุฎของเรากันให้เป็นสีทอง ใช่แล้วพ่นให้ทั่วเลย โอ้ใช่ และจากนั้นเราจะใช้ลูกกวาดตกแต่งให้สวยงาม เหมือนกับเป็นอัญมณี เป็นยังไงล่ะมงกุฎ เธอทำอะไรนะ หลานทำอะไรจ๊ะ อ๋ออะไรนะ ทุกคนทำเสร็จแล้วเหรอ ทำยังไงดีล่ะ โอ้ไม่ งั้น เดี๋ยวฉันแสดงวิธีทำขนมอร่อยๆให้ทุกคนดู เอาลิปสติกออกมาก่อนและจากนั้นก็ช็อกโกแลตคิทแคท หักใส่ชามตามสี และทีนี้เราจะต้องมาละลายช็อกโกแลตกัน และฉันจะใช้พริกในการช่วย โอ้ไฟมาแล้ว ต้องแบบนี้แหละ สมบูรณ์แบบ และทีนี้ก็ เทช็อกโกแลตใส่ภาชนะ เริ่มจากสีชมพู สุดยอดเลย ทีนี้ก็แช่แข็ง เย้โอ้ดูสิ และเราก็ได้ลิปสติกช็อกโกแลต สุดยอดเลย หยุดค่ะ กินเลยจ้า โอ้โห น่าอร่อยทุกอย่างเลยอะมงกุฎ ฮ่าสวยจัง มาลองกันเถอะ สุดยอดอร่อยจัง ดีมากเลยอะ และต่อไปมาลองรองเท้ากัน ฮะเหมือนรองเท้าเจ้าหญิงเลย น่ารักจัง ครีมก็ละมุน และก็ช็อกโกแลต หนูชอบส้นสูง มีเชอรี่ อ๋อสมบูรณ์แบบ แล้วนี่คืออะไรอะลิปสติกเหรอ งั้นมาลองกันเถอะ โอ้ หวานจังเลยเดี๋ยวก่อนนะ ช็อกโกแลตนี่นะอ๋ออร่อย กินก็ได้ เจ๋งไปเลย แล้วจะเลือกใครดีนะ ใช่แล้วพี่สาว เย้ ฉันชนะแล้ว <laughs> เอาล่ะทุกคน หนูตัดสินใจแล้ว หนูอยากได้เจลลี่น้ำผึ้ง ทุกคนทำได้ใช่ไหม แน่นอนจ้า แต่ว่าย่าต้องการน้ำผึ้ง เอาล่ะ ย่าจะไปขอน้ำผึ้งจากเจ้าผึ้งตัวน้อย ใช่แล้วนี่ไง พวกมันมีเยอะมาก ได้เวลาเพ่นแล้ว เยี่ยมเลย แล้วทีนี้ก็เทน้ำผึ้งใส่ขวดได้ น่ากินจริงๆ เทให้จนเต็ม โอ้ ไม่นะ มีผึ้งมาอีกแล้ว เอามันออกไป อะไรกันเนี่ย ไม่นะ ฉันไม่ได้เอามา ผึ้ง ออกไปนะ ออกไป มันไปหรือยังอะ ไปแล้วใช่ไหม เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงเนี่ย คุณย่าขโมยน้ำผึ้งมา เอ้า มันเอาไปหมดเลย ไม่เป็นไร ฉันต้องการน้ำผึ้งด่วน เร็วเข้า โอ้ มาแล้ว ดีมาก ทีนี้ก็เอาสกิทเทิลส์มา เทลูกกวาดใส่ลงไปในน้ำผึ้งแต่ละขวด จากนั้นเขย่าให้เข้ากัน เยี่ยม น้ำผึ้งเปลี่ยนสีแล้ว และทีนี้เราจะเทแต่ละสีลงไปในโหลใบใหญ่ ค่อยๆเทลงไปอย่าให้เลอะเทอะ ดีมาก ทำเป็นสีชั้นๆแบบเนี้ย สีแดง เรียบร้อย ฮะ ดัสตินทำอะไรนะ นี่ หยุดนะ โอ้ เปล่านะ ออกไปเลย โอ้พระเจ้าระวังด้วยนะ โอ้ก็ได้ก็ได้แค่หิวนิดหน่อยเอง ต้องทำอะไรสักอย่าง แฟนต้า น้ำผึ้ง ใช่แล้วไอเดีย เทน้ำผึ้งลงในกระป๋องแฟนต้า มันหกนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก เยี่ยมมาก และทีนี้เราก็มีเจลลี่น้ำผึ้งรสแฟนต้าแล้ว สุดยอด อร่อยจังเลยอ่ะ แต่ยังไม่พอนะ เราจะเพิ่มลูกกวาดเนิร์สลงไปด้วย เทลงไปเลยเทลงไป น่ากินจัง โอ้ใช่แล้ว ต้องเอาเข้าปากด้วย <laughs> คุณย่า ย่าทำอะไรนะ โห เลมอนเนาะ ของโปรดเลยอ่ะ อร่อยจัง ใช่แล้วย่าจะใส่ลงไปในน้ำผึ้ง และมันจะเป็นเจลลี่เลมอนแสนอร่อย ทีนี้ก็ติดป้ายด้วย เรียบร้อย เป็นยังไงล่ะ โอ้คุณย่าขยับหน่อยฮะ โอ้โห ดูสิ เชฟทำเจลลี่น้ำผึ้งยักษ์ เอาสกิทเทิลมานะ ใช่ ใส่ลงไปในขวดเลย สุดยอด เอาให้เต็ม เยี่ยมมาก ฉันเสร็จแล้วล่ะ กินเลย ว้าว เจลลี่ขวดใหญ่มาก เจ๋งสุดๆ โอ้โห น่ากิน แล้วเราก็มีเจลลี่แฟนต้าด้วย น้องชายคิดอะไรมาเนี่ย สร้างสรรค์จัง อร่อยมาก มีลูกกวาดเนิร์ส สุดยอด โห แล้วนี่คืออะไรอะดูเหมือนจะมีส้มเลยนะ ต้องบีบออกมา มันไม่ง่ายอย่างที่คิดอะ ออกมาแล้ว ก็ไม่เลว แต่หนูอยากลองเจลลี่สายรุ้งอันเบ้อเริ่มอันเนี้ย โห อลังการมาก แต่จะบีบออกยังไงอะมันยากอะโอ้ ออกมาแล้ว ลูกกวาดสกิทเทิลส์อร่อยจริงๆ แต่ใครชนะล่ะ ใช่แล้ว ดัสตินไง เขาทำให้หนูทึ่ง โอ้เย่ ครั้งแรกชนะเลย
โอ้ไม่นะ ช็อกโกแลตหมดแล้วอ่ะจะทำยังไงดีอ่ะโอ้เดี๋ยวนะ เดี๋ยว นั่นตุ๊กตาของหนูเหรอ เชฟเอามาจากไหนอ่ะ เอาล่ะงั้นมาทำบาร์บี้กัน ต้องคิดสักหน่อยแล้วนะ ขอเวลาแป๊บหนึ่งโอ้รู้แล้ว ก่อนอื่นลองมาทำแป้งโดกัน เอาแป้ง น้ำตาลไข่และนมผสมให้เข้ากัน แป้งออกมาผสมแบบนี้ ดูแป้งออกมาสวยนะ เอามาแป้งวงกลมแล้วก็เอาตรงกลางออก เอาออกแบบนี้ เมื่อเอาออกเสร็จแล้วก็เปิดเตาอบ แล้วก็ เอาเข้าเตาอบนะ อะไร ทำไมมองฉันแบบนั้นล่ะ โอ้โอ้ไม่ฉันโยนมาเข้าเตาอ่ะ สัญญาตัดสินใจจะทำเบอร์เกอร์นะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมเนื้อเบอร์เกอร์กันทอดเนื้อให้สุก โอ้ดูน่ากินมากเลยคราวนี้จะพลิกไปอีกข้างหนึ่ง แล้วก็หยิบมาประกอบกันเลย มีขนมปังผักกาดหอมมะเขือเทศจากนั้นก็เบอร์เกอร์แล้วก็ชีสและใส่ซอสบาร์บี้สีชมพู ไทร่าตัวน้อยของย่าต้องชอบแน่ๆเลย อย่างนั้นแหละ แบบนี้ แล้วก็ใส่ผักกาดหอมและปิดด้วยขนมปังสีชมพู โอ้โหผมยังคิดไม่ออกเลยว่าจะทำอะไรอ่ะ อ๋อรู้แล้วผมมีไอเดียดีๆ ทุกคนรู้จัก Grimace Shake ของแมคโดนัลล์กันไหมอ่ะ คราวนี้จะตกแต่งโดยวิปครีม แบบนี้ ค่ะ คราวนี้อย่าลืมโรยด้วย sprinkle แล้วก็เสียบหลอด น้องสาวคงไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังดื่ม Grimace Shake อยู่พร้อมๆแล้ว กลับมาแล้วเค้กสุกพอดีเลย วันนี้ฉันจะมาลองทำ2 ชิ้นนะ ทีนี้ก็ราดนูเทลล่าสีชมพูลงไปที่เค้ก ดูสวยมากเลย จากนั้นใส่เจลลี่สีฟ้าลงไปตรงกลาง น่ากินมากๆเลย ดูเหมือนสระว่ายน้ำจริงๆเลยนะเนี่ย ทีนี้ก็เพิ่มรายละเอียดเล็กๆน้อยๆต้นปาล์ม บันได แล้วก็ล่มชายหาด และห่วงยางลมเรียบร้อย ไปไงล่ะทุกคน ว้าวสุดยอดไปเลยอ๋อผมนึกไอเดียอะไรร้ายออกแหละน้องสาวต้องการบาร์บี้แต่ได้แค่ครึ่งเดียว อีกครึ่งจะเป็นปลา เอาละส่งนางเงือกของเราไปว่ายน้ำกันเลยเชฟเขาไม่รู้ตัวแน่ๆ คราวนี้ไทล่ารีบลองสิ่งที่เราทำให้เลย ว้าวทุกคนทำหมดนี้เพื่อหนูเหรอตอนนี้มีบาร์บี้ด้วยอะไรกันอะแหวะปลา น่าขยะแยงจังเลยหนูจะอ้วกแย่ โอ้ยแล้วนี่อะไรอ่ะโอ้เบอร์เกอร์สีชมพูเหรอดูน่ากินจัง โอ้อร่อยมาก เหลือแค่ลองเครื่องดื่มบาร์บี้ล้างปาก โอ้เดี๋ยวนะ นี่มัน Grimace Shake ต่างหากอ่ะ โอ้ไม่หนูจะระเบิดอ่ะ โอ้โหเราทำไปหมดเลยแต่สำเร็จ